เปลี่ยนเมนูภาษาใน Facebook ไม่ได้ มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ สวัสดีครับสำหรับใครที่เปิด Facebook ขึ้นมาแล้วโชว์อาการแบบนี้ครับเขาจะมีข้อความขึ้นมาบอกขณะนี้เราพบปัญหาในการตั้งค่า Facebook เป็นภาษาไทย คุณสามารถลองอีกครั้ง หรือใช้ Facebook เป็นภาษาอังกฤษ วงเล็บสหรัฐอเมริกาไปก่อนก็ได้ แล้วมันจะมีปุ่มกดให้เราเลือก 2 ปุ่ม ใครที่เจอปัญหาเหล่านี้มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ เปิด Facebook ขึ้นมา จะมีข้อความขึ้นโชว์แบบนี้เลยครับ ขณะนี้เราพบปัญหาในการติดตั้ง Facebook เป็นภาษาไทย คุณสามารถลองอีกครั้งหรือใช้ Facebook เป็นภาษาอังกฤษ วงเล็บสหรัฐอเมริกาไปก่อนก็ได้ ตามนี้นะครับ ทีนี้เขาจะมีตัวเลือกให้เราเลือกอยู่ด้านล่างครับ ถ้าเรากดคำว่าลองอีกครั้ง มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่ยอมไปไหนสักทีหนึ่ง ดังนั้นเดี๋ยวมาดูวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้กันเลยครับ วิธีแก้ ลำดับที่1นะครับสำหรับใครที่ ต้องการจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะครับ ให้เรามาเลือกแถบด้านล่างเลยครับ ว่าดำเนินการต่อในภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นภาษาอังกฤษไปก่อน หลังจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนเมนูกลับมาเป็นภาษาไทยของเราเหมือนเดิมนะครับ ให้กดดำเนินการต่อ ทีนี้เขาจะสามารถ กลับเข้ามาเข้า Facebook ของเราได้ตามปกติแล้วเป็นแบบนี้นะครับ แต่เมนูที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับ เมนูภาษาอังกฤษในที่นี้ก็คือคำสั่งต่างๆนะครับ เป็นภาษาอังกฤษ ดังนั้นเมื่อเราเข้ามาได้แล้วนะครับ ให้เราไปเปลี่ยนจากเมนูภาษาอังกฤษให้กลับมาเป็นเมนูภาษาไทยเหมือนเดิมครับ ไปที่ขีด3ขีด เลื่อนขึ้นไปครับ ไปที่ Setting and Privacy ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับ ไปที่ Language สัญลักษณ์คือรูปโลกตัวนี้นะครับ กดเข้าไป ทีนี้ให้เราเลือกภาษาที่เราต้องการได้เลยครับ ในที่นี้เราจะเลือกเป็นภาษาไทยก็กดไทย ครับ เขาจะดับแอปไปครั้งหนึ่งแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ หลังจากนี้แล้วก็จะเป็นเมนูภาษาไทย ตามนี้ทันทีนะครับกดออกไปนะครับ แล้วกดออกมา ทีนี้เราก็ได้เมนูภาษาไทยกลับคืนมาแล้วนะครับ แต่วิธีนี้จะยังคงไม่ถาวรนะครับ วิธีแก้ที่ดีที่สุดนะครับสำหรับใครที่เจออาการแบบนี้นะครับครูหนึ่งแนะนำให้ไปทำการอัปเดตโทรศัพท์มือถือของเราเองให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดซะก่อนนะครับ หลังจากนี้แล้วก็เข้ามาอัปเดตตัวแอป Facebook ด้วยนะครับ เนื่องจากภาษาในเวอร์ชันของเครื่องเราอาจจะไม่ทันกับภาษาของแอปนะครับ ดังนั้นมันจึงเกิดสาเหตุแบบนี้ได้ เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถแก้ภาษาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ